พี่ไม่รู้พี่เล่นถูกเกมนะคุณดูครับ <coughs> เดี๋ยวพี่ดูก่อนหรือว่าอันนี้วะ พี่อันนี้มันภาพมันไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยเต็มจออ่ะ อันนี้ยิ่งแล้วเลย อันนี้ยิ่งแล้วเลย สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับน้องเลิฟพี่นะสวัสดีครับอิ่มกับ99ยังพี่ยังน้องเลิฟพี่ยังพี่ยังไม่อิ่มพี่รออัปเดตอยู่ครับน้องเลิฟ ตอนนี้คือพี่คือตอนนี้พี่รออัปเดตไปเรื่อยๆอ่ะน้องเลิฟพี่ถ้าอัปเดตมันยังไม่มาพี่ก็ ยังอะไรไม่ได้อ่ะ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับน้องเลิฟพี่นะสวัสดีครับ <coughs> สเตลปล่อยอัปเดตอะไรนู่นนี่นั่นคลิปที่สอนทำลัทธิ ตัว ลัทธิตัวคนดูเยอะนะไม่เอาอ่ะพี่ไม่อย่าบังคับพี่เลยน้องพี่ไม่อยากทำสวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับ ว่าไงจะโอ้โห เอ็งกลัวมันไม่บังหน้าพี่เหรอน้องพี่ถามหน่อยดิ เอ็งกลัวมันไม่บังหน้าจอพี่เหรอครับน้องฮัลโหล ง่ายอ่ะ <laughs> เก่งจัดเอ้ยอะไรอันวะ อ๋อหินตรงนี้ โอ้อะไรวะคนดูง่ายจัดพี่กดล้างมืออะไรคือกดล้างมือครับน้องโอ้ย ให้มันโดมาวะยาวจัดเป็นกิโลเลยน้องเฮ้ย เป็นก็สรรหาดูเนาะ มันก็สรรหาโดเนาะเออแม่งโดยาวเป็นกิโลเลย ก้อนเมฆอะไรอ่ะพุ่มไม้แล้วก็ หน้าต่างสองข้าง เฮ้ยมันกลัวมันกลัวไม่เห็นเหรอวะน้อง น้องพี่กำลังใช้สมาธิน้อง เฮ้ยน้องพี่ใช้สมาธิอยู่น้องพี่ใช้สมาธิอยู่ โอ้มันเก่งอยู่น้องโอ้มันโอ้กำลังแบบจับสังเกตอยู่ อะไรอีกวะ ก้อนเมฆ โอ้ยพรม คนดูครับอันนี้อะไรอีกอ่ะไอ้คนดูช่วยกูด้วยนะเว้ย ต้นไม้ตรงกลาง ตรงกลางเหรอ เนี่ยตอนนี้มันขาดอะไรอ่ะคุณรู้ว่าอะไรมันไม่เหมือนกันล่ะ ใครมันปลาอะไรวะน้องฮัลโหล หญ้าเหรอหญ้าไหนวะ อ๋อ อีกอันนึงอ่ะ อีกอันนึงคืออะไรอีกอันนึงคืออะไรอ่ะคุณดูครับตรงต้นแอปเปิลต้นแอปเปิลมีอะไรอ่ะรากเหรอไม่มีนะต้นแอปเปิลพี่ติ๊กไปแล้วนะต้นแอปเปิลอ่ะ ข้างขวา อ๋อนี่ไงโอ้โห
สนับสนุนพี่โอ๊คขาหัก
ขอบคุณครับน้องเนื้อพี่สวัสดีคนดูทุกคนนะครับทำไม <laughs> คนดูจะถามว่าทำไมมุมกล้องโอ๊คเป็นงี้วะโอ้คนดูอาจจะงงอยู่นิดหน่อย โอ๊คขาล้อครับทำไมมุมกล้องโอ๊คขาล้อเป็นงี้ครับอ๋อมันแบบเขาเรียกว่าเป็นการปรับนิดหน่อยคนดูครับเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวพี่ขอปรับกล้องหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวความหล่อมันไม่มีคนดูครับเดี๋ยวความหล่อมันไม่มีอ่ะ
ปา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 
ใครมันดูอะไรมาวะมันยาวขนาดนี้ไอ้จะให้มันยาวขนาดไหนวะน้องทำไมมันยาวขนาดนี้เนี่ย แป๊บเด้แป๊บเด้แป๊บเด้กำลังตึงอยู่น้อง อะไรอีกวะสีแดงตรงนี้ใต้ไฟสองข้าง ไฟสองข้างก้อนเมฆ โหด หนึ่งสองสามปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ หญ้าแล้วก็หิน แล้วก็ต้นแคคตัสแล้วก็อะไรอีกวะ ก้อนหินเอ้ย เฮ้ยไอ้เผาไปนี้มันยาวเกินไปไหมอะน้อง น้อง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 เอ็งโดดีๆน้องเอ็งโดดีๆน้องน้องเอ็งโดอะไรมาเนี่ยยาวเป็นกิโลเลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย เฮ้ยพี่กำลังโหดอยู่น้องพี่กำลังโหดอยู่
N S N S N S
S N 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 เออจ้าจ้า เอ้ยดีดีดีน้องโอ้กำลังตึงอยู่เลยเนี่ย อันนี้ไอ้คุณดูอันนี้อะไรอีกอะ มันขาดอีกสองอย่างอะ กล่อง น้ำมันเหรอไม่ใช่อันนี้อะไรอ่ะคนในรถอ่ะโอ้เออว่า เออว่าคนดูแม่งเฟี้ยวว่ะ อะ อะไรอีกอ่ะ โอ้โหอันนี้ตาลายจริง ก็เมฆ อันนี้อะไรอ่ะ <coughs> คนดูอันนี้ช่วยพี่ดูดิ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับตึกเหรอตึกมันทำไมวะอ๋อนี่ไง อันนี้แล้วก็อันไหนอีกอ่ะมันคืออันนี้มันยากจริง ประตู ตึกเหลืองข้างๆอ๋อนี่ไง โอ้อันนี้10 อันตึกสีเขียวตึกสีอ๋อเออว่ะตึกสีเขียวแล้วอะไรอีกอะ พุ่มไม้เหรอ อ๋อนี่ไงเออว่ะเอ้ยคนดูแม่งเฟี้ยวว่ะช่วยให้คนดูช่วยดีกว่า สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับโดห้าบูดขึ้นจอจากน้องเลอพี่เอ๊ะไอ แอดมินช่วยคนดูครับโดห้าบูดขึ้นจอคนดูช่วยเขียนได้ด้วยเดี๋ยวยืมมาปักหมุดหน่อยเด้อ ตึกสีส้มเหรอตึกสีส้มมันก็สีส้มหมดทุกอันนะน้องเลอพี่
ลิงเล่นเกมปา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 
เฮียลิงเล่นเกมคืออะไรวะ
ปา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 
ตึกสีฟ้ามันมีอะไรอะน้อง
ปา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  ตุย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 
เฮ้ยใครมันอะไรเป็นไรอะน้องอันนี้คนดูอะไรอะ
ตุยตุย
อะไรจุดสีฟ้าตรงกระจกจุดสีฟ้าตรงกระจกอยู่ไหนวะ จุดสีฟ้าตรงกระจก อ๋อนี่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 เออโอ้โหอันนี้นานว่ะอันนี้นาฬิกาสมุดแล้วก็ช็อกแปรงลบกระดาน หน้ารูปยิ้มสมุดตรงนี้แล้วก็หน้าต่างแล้วก็ โต๊ะ แล้วก็อะไรวะอุ้ยเริ่มยากขึ้นว่ะกระดาษนะครับ
ปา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 
ใครมันปาอะไรเนี่ยน้องไปเก้าอี้คือตอนนี้ไปหมดแล้วแอปเปิลก็ไม่ใช่นะคนดูแอปเปิลไม่แอปเปิลใช่ป่าวะแอปเปิลไม่ใช่ เหลืออะไรอ่ะ ก็คืออันนี้อะไรอ่ะน้องเลยพี่พวกเองรู้เรื่องปะ คนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ อันนี้โอ๊กอย่างตึงอ่ะคนดูครับโอ๊กบอกแค่นั้นแหละโอ้โหอันนี้แม่งเริ่มยากละ กองไฟใช่ไหมเปลวไฟเสาข้างหลังอิฐข้างบนมันอันนี้แป๊บเดียวอ่ะไปแล้วอ่ะ อันไหนง่ายๆโอไปได้อยู่อันไหนยากๆโอกูไปไม่ได้น้อง อ่ะคืออันไหนง่ายๆอะพี่ไปได้เว้ยคนดูครับแต่อันไหนยากๆก็คือพี่ยอมอ่ะพี่มอบอ่ะพี่ให้คนดูช่วยโอ้โหเอาอีกแล้วนี่ไงนี่โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้พี่ว่าน่าจะเร็วอยู่อันนี้น่าจะเร็วอยู่ตอนแรกหาได้นะหลังๆหายากละ นี่ไงกูว่าแล้วโดนแล้วคนดูพี่โอ๊คโดนแล้ว เรียบร้อยโดนอีก7 อันคนดูครับอีก7 อัน อีก7 อันมันจะอยู่ตรงไหนวะ กรลูกบิดประตู สนามบาสมีอะไรแปลกไหมสนามบาสมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกนะ อันนี้อะไรวะ มุมซ้ายบนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง คานไปแล้วเก้าอี้เหรอเก้าอี้มีอะไรวะมีเก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้มีอะไรแปลก อ๋อนี่ไงนี่โอ้เล็กนิดเดียวอ่ะ อีกสี่อีกสี่อีกสี่ขอบประตู พื้นอันที่สอง อุ้ยขอบคุณหมีอุ้มใจครับจากน้องอานะขอบคุณครับน้องเรือพี่ ขอบข้างล่างสุดของลูกบาส ข้างล่างสุดของลูกบาส อันไหนอ่ะขอบคุณของขวัญจากคนดูทุกคนนะครับขอบคุณครับน้องเรือพี่แท่งเหล็กบาสแท่งเหล็กบาสอ๋อข้างล่างข้างล่าง เสาเหรอมุมแป้นมุมอ๋อมุมแป้นไอ้อีกหนึ่งอันอันสุดท้ายคนดูครับอันสุดท้ายคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง ไปต่อไปต่อ โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย พื้น อ่ะมีหินมี ม้ามีธง ชิงช้าแปลกปะวะพี่ว่าชิงช้ามีโอกาสแปลกนะ ไม่มีหรอ ไอ้ชิงช้าไม่มีเฉยไอ้นี่ไม่อันนี้มีผม ไอ้นี่มันหัวโล้น ประตูกว้างรางหายแหกหญ้า นี่ด้วย อีกสองอันคืออะไรอ่ะอีกสองอันคืออะไรวะ แก้วน้ำก็ปกตินะ อิด โอ้รอบนี้มาอิดเหรอ เออว่ะอิดอยู่ข้างบน พื้น อีกสองอย่าง ขอบโต๊ะขอบโต๊ะขอบโต๊ะ โอ้ยเกมเต็มกราฟอะรอบเนี้ย ไงเนี่ยวันนี้ลง stream กี่ทุ่มครับวันนี้ลง stream ประมาณ2 ทุ่มครับ ประมาณวันนี้แบบ stream ไม่เยอะไง2 ทุ่มตรงก็ลงละครับคุณดู ลายตรงโซฟาเหรอ โอ้คนดูตาดีกันจัดคนดูตาดีกันจัดเครื่องบินนี่โอ้ตัวดีเลย เครื่องบินนี่พี่น่าจะรู้เลยอ่ะคนดูครับ นาฬิกาอันนี้หน้ายิ้มเหมือนเดิมผมครับผมเปลี่ยนไปย้อมผมมาครับ อันนี้อะไร อันนี้กระเป๋า ไม่มี ที่ใส่นะครับ ที่นั่ง เงา มีอะไรเปลี่ยนไหมล้อหายนะครับล้อหายมุมโต๊ะไม่มีนะครับมุมโต๊ะไม่มีเสื้อครับเนคไทไม่ได้ใส่มานะอย่างนี้ต้องปรับปรุงนะ อันนี้เสร็จปุ๊บจอครับจอภาพไม่มีครับเงาตรงกระจกมีไหมครับเงาตรงกระจกมีนะครับขีดตรงโซฟาครบหมดทุกอันไหมไม่ครบครับอันนี้ขาดนะครับคุณดูครับมาต่อครับจังหวะนี้ขอบกระเป๋าขอบกระเป๋าไหนวะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยมือเขามีเส้น อะไรอันเดียวอันสุดท้าย มือเหรอไปแล้วคนดูขอบโต๊ะด้านล่าง อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้ยคนดูตาแม่งดีกว่าโอ้ยอ่ะทำไมคนดูตาดีกว่าโอ้ยอ่ะคนดูครับ โอ้โหอันนี้เริ่มมาก็กระเป๋าเลย ใบไม้อยู่ปกติปะใบไม้อยู่ปกติเนาะ เฮ้ย รอบนี้ตึงว่ะ เฮ้ยรอบนี้มาตึงนะโอ้โหตรงมันพี่ว่าตรงบันไดเลื่อนแน่เลย นี่ไง ตรงผ่าครึ่งต้องมีอะไรแปลกๆใช่ไหม เนี่ยจะละวู้ อันนี้เร็วอันนี้เร็วอยู่เฮ้ยอันนี้มันแซด อันนี้ดาวเปรีอันนี้ขวดน้ำนี่ด้วย โอ้ no สวยแล้วโอ้ รถคันนี้เดียวมันก็เอาอ่ะคุณดูครับ อีก6อัน เอ้าเฮ้ย กูกดผิดเหลือ1หัวใจ <laughs> พี่ดูแล้วกัน มาเลย โอ้โหไม่ว่าจะได้ เริ่มโหดเว้ย นิดหน่อยนิดหน่อย